สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับช่อง Lamphun Property กันอีกครั้ง วันนี้เราก็มีสวนมะม่วงติดลำน้ำแม่กวงใกล้ตัวเมืองลำพูนมาแนะนำครับ ที่เห็นในคลิปนี้ก็จะเป็นลำน้ำแม่กวงครับ ด้านหน้าของแปลงที่ก็จะมีถนนคอนกรีตคั่นไว้ เหมือนเป็นตลิ่งไปในตัวนะครับ เป็นสวนมะม่วงที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองลำพูนครับ มีไฟฟ้ามีประปา พร้อมหมดนะครับสำหรับที่แปลงนี้ ฝั่งตรงข้ามของแปลงที่ดินเยื้องๆกันนี่ก็จะเป็นตลาดพันตะเกินครับ เลยไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ถนนด้านหน้านี่เป็นถนนที่กว้างขวางนะครับ ขนาดความกว้างประมาณหกเมตร รถสามารถสวนกันได้ ที่เห็นที่ห่อๆอยู่นี่ก็จะเป็นต้นมะม่วงครับ พันธุ์ที่ปลูกในแปลงที่ก็จะเป็น อาร์ ทู อี ทู แล้วก็แดงจักรพรรดิครับ มีหลายร้อยต้นมากเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ นี่ครับ มีคนงานคอยห่อไว้แล้วสำหรับ มะม่วงที่นี่ ปีนี้มะม่วงราคาดีนะครับ รอบๆที่ดินแปลงนี้ก็จะมีร้านอาหารและคาเฟ่อยู่หลายๆร้านเลยครับ แปลงนี้ก็ถือว่าสวยมากนะครับ เพราะว่าจะมีลำคลองผ่านกลางด้วย ต้นมะม่วงภายในสวนนี่ก็มีการดูแลเป็นอย่างดีครับ อายุก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี สามารถให้ผลผลิตได้อีกหลายปีครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นลำคลองนะครับ ที่ไหลไปลงในน้ำแม่กวง ลำคลองนี่ก็จะเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งของสวนนี่ครับ นอกจากในเรื่องของการให้ระบบน้ำแก่ต้นไม้ภายในสวนนี่แล้ว ก็ยังสามารถไปทำในส่วนของการท่องเที่ยว หรืออะไรได้อีกหลายอย่างนะครับ และภายในสวนนี่ก็จะมีถนนวิ่งครอบคลุมไปทั้งหมด ทั่วทั้งแปลงที่ สามารถจัดเก็บผลผลิตได้ง่ายครับ ภายในที่ดินแปลงนี้นอกจากมะม่วงแล้ว ท่านเจ้าของก็ได้ปลูกต้นแอปเปิลเมืองไว้อีกนะครับ ที่เห็นอยู่ทางด้านขวามือ ของในคลิปนี้ก็จะเป็นต้นแอปเปิลเมือง แล้วก็จะมีต้นมะพร้าวแซมๆไว้ด้วยครับ ในส่วนของการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้อย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ใกล้กับตัวเมืองลำพูน ห่างเพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตร ห่างโรงพยาบาลลำพูน เจ็ดจุดแปด กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอป่าซาง สองจุดเจ็ด กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่ สามสิบห้า กิโลเมตรครับ ซึ่งถือว่าไม่ไกลเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาคารเพิงพัก ที่ท่านเจ้าของทำไว้นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีห้องน้ำและก็มีที่นั่งไว้สำหรับเก็บผลผลิตหรือว่ามานั่งเล่นนะครับ สามารถมองเห็นได้ รอบๆบริเวณสวนด้านหน้านี่เลย ด้านหน้าของเพิงพักนี่ก็จะมีคลองครับ ที่เข้ามาภายในแปลงที่ มาดูใกล้ๆนะครับ ก็สามารถขึ้นมาด้านบนได้ ถ้าเจ้าของก็ทำขึ้นมาเป็นสองชั้นครับ ขึ้นมานั่งเล่น นั่งรับประทานอาหารชมวิวไปนะครับ ถือว่าแข็งแรงเลยนะครับสำหรับอาคารหลังนี้ เพราะว่าเสาเป็นไม้ขนาดใหญ่ สามารถจะปรับปรุงต่อเติมให้เป็นบ้านขึ้นมาก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่มาซื้อที่ดินแปลงนี้ จะปรับปรุงเป็นร้านอาหาร จะทำคาเฟ่หรือทำเป็นรีสอร์ท ก็สวยนะครับสำหรับที่แปลงนี้เพราะอยู่ติดกับแม่น้ำ แล้วก็มีคลองไหลผ่านกลาง หรือว่าจะทำเป็นสำนักสงฆ์ ทำเป็นเนสเซอรี่โฮมก็ได้นะครับสำหรับดูแลผู้สูงอายุ แปลงนี้ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากผู้คนนะครับ รอบๆที่แปลงนี้ก็จะมีบ้าน ของชาวบ้านปลูกไว้รอบๆสำหรับที่ดินแปลงนี้ยังไม่มีการล้อมรั้วนะครับ แต่เท่าที่สังเกตดูนี่ก็ถือว่าที่นี่ค่อนข้างปลอดภัยครับ ขนาดมะม่วงให้ผลผลิตแล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวอาคารนี่ ก็มีอุปกรณ์เครื่องมือวางไว้ ก็ยังไม่มีใครมาขโมยนะครับ ในส่วนของสะพานที่เห็นนั่นก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของแปลงที่ครับ ก็จะมีเพิงพักอยู่ สามารถนำรถเข้าจากด้านหน้าได้เลยนะครับสำหรับที่อีกด้านหนึ่ง ตรงกลางก็จะมีสะพานไม้เดินข้ามไปอีกฝั่งได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่กว้างที่สุดของคลอง ถ้าลอกผักตบชวาหรือผักบุ้งออกไป ก็จะทำให้มองเห็นเป็นคุ้งน้ำครับ ก็สามารถทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับสำหรับท่านที่มาซื้อที่แปลงนี้ แปลงนี้ก็ถือว่าเป็นสวนมะม่วงที่สวยมากนะครับ มีการบริหารวาง layout เป็นอย่างดีสำหรับที่แปลงนี้ ท่านที่มาซื้อที่แปลงนี้ก็สามารถบริหารจัดการดำเนินงานต่อได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นจุดที่สูบน้ำขึ้นมารดต้นมะม่วงภายในแปลงที่ จะอยู่บริเวณตอนกลางค่อนไปทางด้านหลังของแปลงที่ครับ ก็สูบน้ำขึ้นมาจากในคลองนี้นะครับ ตรงเพิงนั่นก็เป็นจุดที่สำหรับไว้รับประทานอาหารหรือว่านั่งเล่นภายในแปลงที่นะครับ จะมีประมาณ สามสี่ จุดด้วยกัน เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จครับ เนื้อที่ ยี่สิบสาม ไร่กับ ห้าสิบหก ตารางวา ท่านเจ้าของตั้งขายไว้ ยี่สิบห้า ล้านบาทครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับ ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิป ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าสี่ห้าสี่หนึ่งห้า ผมอาร์ตครับ ราคานี้เป็นราคาโดยตรงมาจากท่านเจ้าของเลยนะครับ ในส่วนของสวนมะม่วงด้านหลังแปลงที่นี่ก็จะมีการขุดท้องร่องไว้ครับ เพื่อสะดวกในการรดน้ำ และก็จะมีถนนเชื่อมมาถึงด้านหลัง นี่ครับเป็นถนนเลียบลำคลองมา แล้วก็จะเป็นทางออกไปสู่บริเวณด้านหน้าของอีกฝั่งหนึ่งครับ เราสามารถเข้าได้สองทาง ซึ่งที่เห็นในคลิปนี้ก็จะเป็นทางออกไปสู่ถนนเลียบลำน้ำแม่กวงครับ ตรงนี้ก็จะขนานไปกับลำคลอง ด้านข้างก็จะปลูกต้นแอปเปิลเมืองไว้ สำหรับท่านที่สนใจข้อมูลทางช่องของเรา ท่านสามารถเข้าไปติดตามในโซเชียลแพลตฟอร์มอื่นกันใน Facebook และใน TikTok ใช้ชื่อ Lamphun Property สะกดเป็นภาษาอังกฤษครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่ดินสวยๆแปลงต่อๆไป